อินเดียเนื้อหอมไม่เบานะคะ ในเวลานี้ค่ะล่าสุดค่ะทางด้านของนเรนทราโมดีนะคะ ได้ไปเยือน ยู เอ อี ค่ะท่านผู้ชมไม่ได้ไปเปล่านะคะ ไปชวนเขาเทดอลลาร์ซะด้วยค่ะ ก็ถึงแม้ว่าโมดีเองเพิ่งจะกลับจากสหรัฐนะคะ ไปทำเนียบขาวไปเยือนไบเดนนะคะ ตามคำเชื้อเชิญหวานชื่นทีเดียวค่ะ แต่กลับมานะคะ ก็ไปฝรั่งเศส แล้วก็ล่าสุดวันนี้มีข่าวว่าไปที่ ยู เอ อี นะคะ แล้วก็จะมีการเทดอลลาร์เกิดขึ้นด้วยค่ะ ก็จะเป็นการหันมาใช้สกุลเงินท้องถิ่นนะคะ นั่นก็คือรูปีของอินเดียนะคะ แล้วก็จะใช้ในส่วนของสกุลเงินเดอร์แฮมของ ยู เอ อี ด้วยล่ะค่ะ ยู เอ อี เองเนี่ยก็ล่ำซำทีเดียวนะคะ ก็เข้ามาลงทุนในอินเดียมหาศาลทีเดียวค่ะ ก็เป็นการเดินหน้านะคะสำหรับการจัดระเบียบโลกใหม่สำหรับการเทดอลลาร์เนี่ยแหละค่ะ ในเวลานี้นะคะ หลายๆประเทศค่ะ หลายๆภาคส่วนของโลกนะคะ ก็มีการเทดอลลาร์เกิดขึ้นค่ะ อินเดียเองก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะคะ เป็นหัวแรงหนึ่งค่ะ ในการจัดระเบียบโลกใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ หลังจากที่เขาเพิ่งกลับออกมาจากฝรั่งเศสนะคะ ไปพบกับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงนะคะ ก็วันนี้มีข่าวออกมาด้วยค่ะ ว่าทั้งสองเห็นพ้องต้องกันนะคะ สำหรับที่จะรับลูกต่อจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการเดินหน้าเจรจาสันติภาพเหตุการณ์รัสเซียยูเครนด้วยนะคะ เพราะว่าผ่านมาปีกว่าๆแล้วล่ะค่ะ น่าจะถึงทางตันของทุกฝ่ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหาทางลงกันได้แล้วล่ะค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการเจรจาสันติภาพนะคะ ฝรั่งเศสแล้วก็อินเดียก็จะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งค่ะ ทางด้านของอินเดียเองนะคะ เซเลนสกี้เองก็จัดหมวดหมู่เอาไว้ในส่วนของหลังบ้านนะคะ ร่วมกับจีนแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยแหละค่ะ ในการที่จะช่วยของงบฟื้นฟู ซ่อมบ้านซ่อมเมืองนะคะ หลังจากมีการเจรจาเสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็หลากหลายประเด็นที่มีการวางแผนเอาไว้แล้วนะคะ ส่วนทางด้านของมาครงเองก็ใช้น้ำเย็นกล่อมเซเลนสกี้นะคะ ก็บอกว่าหากยอมเจรจาสันติภาพนะคะ ก็อาจจะได้เข้าเป็นนาโต้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเป็นเจ๊ดันให้อีกแรงหนึ่งนะคะ หลายฝ่ายเองก็ต้องการที่จะเดินหน้าให้มีการยุติเหตุการณ์นะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพ แล้วก็รื้อฟื้นระบบเศรษฐกิจโลกนะคะ เดินหน้าจัดระเบียบโลกใหม่ ระเบียบระบบระเบียบการเงินของโลกใหม่นะคะ ที่จะไม่ได้พึ่งพิงแต่ดอลลาร์อีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดอลลาร์เองก็อ่อนแรงลงไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าเงินเฟ้อจะลดลงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ แต่ว่าดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะไปสกัดเงินเฟ้อเนี่ยท้ายที่สุดแล้วนะคะ สหรัฐเองก็พายเรือหนีไปอ่างค่ะแก้ต้นได้นะคะ ก็ต้องไปแก้ดอกตามค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยที่ตามมาเนี่ยนะคะ จะทบต้นทบดอกแล้วก็มหาศาลทีเดียวค่ะ ซึ่งก็จะทำให้สหรัฐเองนะคะ หนีไม่พ้นภาวะเศรษฐกิจถดถอยในที่สุดนั่นเองละค่ะ ถึงแม้ล่าสุดก็มีการคาดการณ์กันไว้นะคะ ว่าทางด้านของเฟดเองอาจจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยต่อนะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อ ดีแล้วนะคะ แต่ว่าดอกเบี้ยที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่นั้นนะคะ ทางด้านของหน่วยงานด้านพลังงานเนี่ยก็ได้มีการออกมาประเมินแล้วนะคะ ว่าสถานการณ์น้ำมันของโลกในเวลานี้ก็อาจจะไม่ได้สดใสนะคะ